ชาวต่างชาติตะลึงเมื่อเห็นปั๊มน้ำมันของประเทศไทย ทำไมประเทศของเขาไม่มีปั๊มน้ำมันแบบนี้ กราบทักทายสบายดีสวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ้ยสาวลาวเหนือนั่นเองเนาะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวตุ้ยคนเก่าคนเดิมกับช่วงบรรยากาศยามเช้าๆมื้อเช้าของวันอาทิตย์เนาะประมาณนี้เลยเห็นบ่ข้างล่างของสาวตุ้ยมื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดน้ออยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าต่างแขวงต่างจังหวัดสำหรับบ้านสาวตุ้ยเองเนาะอากาศคือหนาวแรงใส่เสื้อใหญ่ๆอีกแล้วเนาะเป็นจั่งใดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวตุ้ยจะพาทุกคนไปเบิ่งมุมมองและก็ความคิดเห็นของชาวต่างชาติเมื่อได้บินมาเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมาเห็นปั๊มน้ำมันเนาะพวกเขามีความรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจ ก่อนอื่นหมดสาวตุ้ยก็ต้องกราบขอบพระคุณหรือว่าขออนุญาตเจ้าของช่องอ่าสะท้อนไทยเนาะที่สาวตุ้ยจะนำคลิปวิดีโอของเพิ่นมาเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางและก็เป็นความรู้ใหม่อีกเทื่อหนึ่งนั่นเองเนาะซึ่งเนื้อในคลิปวิดีโอจะเป็นจั่งใดก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ยในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปแหน่เด้อเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นจั่งใดอ่ะเราไปรับชมแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
โดยประเด็นนี้นะครับก็ได้มีคนจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่า เราคนไทยก็ประทับใจรักเมืองไทยที่สุดเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าด้วยความใหญ่โตของปั๊มน้ำมันในเมืองไทยจึงเป็นที่ชื่นชอบให้กับชาวต่างชาติจำนวนมาก โดยปั๊มน้ำมันในเมืองไทยมีเกือบทุกอย่างถ้าเปรียบเทียบกับปั๊มน้ำมันของยุโรปหรืออเมริกา ในโซนนั้นปั๊มน้ำมันเป็นปั๊มที่ไม่ใหญ่มากและการเข้าห้องน้ำต้องเสียค่าบริการ ในขณะที่ประเทศไทยสามารถเข้าใช้ฟรีได้เลยไม่ต้องเสียค่าบริการ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าแน่นอนเมืองไทยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวการให้บริการและความสะดวกสบายต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง One Stop Service มาที่เดียวจบที่เดียวครบทุกความต้องการ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าส่วนตัวผมเคยเดินทางไปหลายประเทศมากโดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมรู้สึกว่าปั๊มน้ำมันของไทยมีมาตรฐานในการให้บริการมากที่สุดแล้วซึ่งบริการในปั๊มก็มีให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบริการห้องน้ำที่สะอาดร้านสะดวกซื้อที่ครบครันและบริการต่างๆภายในปั๊มน้ำมัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันน่าประทับใจคนไทยจะมองข้ามเรื่องนี้เพราะความเคยชินแต่ในมุมมองของชาวต่างชาติพวกเขากลับเห็นความสำคัญและชื่นชมปั๊มน้ำมันของไทยอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เมื่อเกิดการแข่งขันทำให้ปั๊มน้ำมันในประเทศไทยทุกยี่ห้อต้องมีสิ่งรองรับในการให้บริการในทุกๆด้าน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าชาวไทยถนัดเรื่องการให้บริการมากและถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้บริการประเทศไทยคือมหาอำนาจของอุตสาหกรรมนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าต้องขอบคุณปั๊มเจ็ตปั๊มสีเหลืองถึงแม้จะถูกเทคโอเวอร์กิจการไปแล้วตั้งแต่ระบบน้ำมันที่สะอาดมีระบบการต้อนรับคนเดินทางสถานที่พักผ่อนร้านอาหารห้องน้ำที่สะอาดสนามเด็กเล่นร้านสะดวกซื้อและอื่นๆปั๊มเจ็ตเป็นผู้นำเสนอเป็นเจ้าแรกต่อมาปอตอทอเชลเอสโซและอื่นๆก็ทำตามจนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าห้องน้ำในประเทศไทยทั้งสะอาดแล้วก็ฟรีที่ยุโรปมีค่าเข้าแต่ละราคาไม่เท่ากันตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงสี่สิบและไม่สะอาด แล้วก็แคบมากๆตอนเราอยู่ที่ยุโรปเรานึกถึงห้องน้ำในประเทศไทยตลอดแล้วก็แวะปั๊มระหว่างไทยกับยุโรปนั้นมันต่างกันสุดๆของไทยเน้นห้องน้ำสะอาดเพราะเป็นการตลาดที่ฉลาดเพราะการที่คนแวะเข้าเติมน้ำมันแล้วก็จะแวะเข้าห้องน้ำที่สะอาดต่อ และมีร้านขายของกินมันดีสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ตอนผมไปทำงานที่มาเลเซีย คนที่นั่นก็พูดว่าห้องน้ำของประเทศไทยมันดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องของปั๊มน้ำมัน ห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์ ประเทศไทยดีกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอีก ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ลอนดอน หรือแม้แต่เมืองใหญ่ๆ ทั้งในอเมริกา อังกฤษ และยุโรป ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อยู่อเมริกามา ห้าสิบสาม ปี ไปมาเกือบทุกรัฐ แม้กระทั่ง阿拉สกา ยกเว้นฮาวาย เข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันมีทุกอย่างเหมือนไทย นอกจากข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่ไม่เคยต้องจ่ายค่าเข้าห้องน้ำเลย ใช่บางแห่งบางที่ต้องขอกุญแจ เพราะเป็นเมืองเล็กๆ ห้องน้ำเขาก็จะเล็ก และด้วยอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องขอกุญแจ แต่ต้องยอมรับว่าเมืองไทยสะดวกกว่าจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า Amazing Thailand มีอยู่ทุกอย่างในประเทศไทยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในร้านแมคโดนัลล์ของฮังการีจะเข้าห้องน้ำฟรีต้องโชว์สลิปว่าใช้บริการ หากไม่มีต้องจ่ายค่าเข้าห้องน้ำ มีพนักงานดักหน้าห้องน้ำตลอด และบางแห่งของยุโรปใส่กุญแจล็อก จะเข้าห้องน้ำต้องจ่ายเงิน หรือไปขอกุญแจ แม้ว่าจะใช้บริการแล้วก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยมีหลาย ๆ อย่างดีกว่าหลาย ๆ ประเทศ แต่ก็แปลกใจว่ามีคนบางกลุ่มที่ยังด้อยค่าประเทศของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ยอมรับว่าห้องน้ำที่ปั๊มเมืองไทยยอดเยี่ยมมาก สะอาดสะอ้าน อาหารก็อร่อย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าพูดถึงงานบริการของประเทศไทย ไม่แพ้ใครแน่นอน สะดวกสบาย ราคาถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับรายได้ของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมไม่เคยไปต่างประเทศเลย ไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันในต่างประเทศเป็นยังไง แต่เท่าที่ผมรู้คือเพื่อนผมมาจากต่างประเทศ ที่มาประเทศไทยต่างก็บอกว่าปั๊มน้ำมันของไทยมันยอดเยี่ยมมาก และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ที่ไปเที่ยวมา เจ็ดแปด ประเทศ บอกเลยว่าเรื่องความสะดวกสบาย ไทยแลนด์ยืนหนึ่ง
อ่าและนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สตุ้ยมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในมื้อนี้นั่นเองเนาะหลังจากที่ว่ารับชมแล้วก็ฟังผ่านไปรู้สึกจั่งใดกันแด่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้อยู่ในด้านล่างได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกมุมมองของชาวต่างชาติอ่าหลังจากที่ว่าได้มาเห็น หรือว่าได้มาเที่ยวประเทศไทยแล้วเห็นปั๊มน้ำมันเนาะที่ว่ามีความสะดวกสบายในการใช้บริการ เพราะว่าอยู่ในปั๊มน้ำมันของประเทศไทยนี่มีการบริการหลายๆอย่างที่หลายกว่าการขายน้ำมันนั่นเองเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าร้านสะดวกซื้อห้องน้ำสะอาดแล้วก็อิหยังต่างๆเนาะคือถือว่ามีครบเครื่องเลยเฮ็ดให้ชาวต่างชาติหลายๆคนที่ว่ามาเที่ยวอยู่ในประเทศไทยเนาะมีความสนใจ แล้วก็เก็บเอามาเล่าเป็นเรื่องเล่าเนาะ แล้วก็ให้เป็นประสบการณ์ให้หลายๆคนที่ว่ามาเที่ยวอยู่ในฝั่งไทย หรือว่าคนที่ยังบ่ทันได้มาเที่ยวบ่ได้สัมผัสนี่แม่นได้รู้ถึงอ่าความสะดวกสบายของปั๊มน้ำมันอยู่ทางฝั่งไทยนั่นเองเนาะ และชาวต่างชาติแต่ละคนนี่แม่นอ่ามีความรู้สึกว่าปั๊มน้ำมันอยู่ในประเทศของเขาเจ้าเนาะเป็นหยังคือบ่คือประเทศไทยเนาะ ถือว่าประเทศไทยนี่แม่นเป็นประเทศที่มีปั๊มน้ำมันที่สุดยอดกว่าทั่วทุกมุมโลกอยู่ในทั่วโลกนี่เป็นยกให้ประเทศไทยเนาะเป็นประเทศที่อ่ามีการบริการทางด้านการใช้ปั๊มน้ำมันนี่สุดยอดนั่นเองเนาะอ่าและคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่สตุ้ยมาฝากมาต้อนเนาะอ่าก็สำหรับคลิปนี้สตุ้ยก็จะขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าคลิปอ่าเนื้อหาสาระของสตุ้ยดีเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สตุ้ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยๆเนาะให้แก่สตุ้ยนั่นเอง คลิปนี้สตุ้ยก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสบายดี สวัสดีค่ะ